เรามาต้มไข่กันนะครับตอนนี้ วางไว้
ตาน้ำดิเหี้ย
เหมือนอันนี้ท่าจะร้อนกว่า พอกันแหละ ไปใกล้
อย่าถ่ายลุงมาถ่ายลุง
เห็นไหมเนี่ย เห็นลุงไหมเนี่ย
เห็นดิ
ยอดมาก
เฮ้ย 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 ไปอยู่ที่ลุงดิ เฮ้ย ถ่ายเร็ว นี่แซก แซก มาเร็ว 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 มาตรงนี้ มาตรงนี้ เดี๋ยวมึงไปก่อน มึงไปก่อนเร็ว เดี๋ยวกูถ่ายมึงที่ลุงเร็ว
มือบัง
มึงเห็นป่ะ
เห็นอยู่มั้ง ไปดิ
ถ่ายแนวนอนดิมึงอะ
ไปดิ
มึงถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
เออ กูชอบเป็นวิดีโอมากกว่า
เหรอ งั้นมึงถ่ายกูก่อน
ไป
ถ่ายให้กูหน่อย ร้อนไหมวะ ร้อนไหมวะ
เย็น เย็น ไป เราวางไข่ไว้ก่อน ไปนั่งรอ หนูพุ่งสูงมาก
น้ำเปล่าแตก
นี่ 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 สวยงามมากครับ
เป็นละออง
ถ่ายกูดิ กูจะได้รู้หน้าตากูเป็นไงบ้าง
และอันนี้ผมแซคคารีแอนด์แอซานครับผม เข้ามาเที่ยวน้ำพุร้อน อันนี้เขาอยู่ท่ามกลางน้ำพุร้อนสันกำแพงครับ ไม่น่าเชื่อเลยสิครับว่าตอนนี้ อ๋อ นั่นไม่ อ๋อ นั่นไม่ มีลุงบนหัว ใช่แล้ว มีลุงอยู่บนหัว ไม่น่าเชื่อครับผม
เท่ว่ะ
เอา
โอเคครับ ขอบคุณครับผม